สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลย วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูกวาง วันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทำบันทึกร่องรอยหน่วยที่ เก้า นะคะ เด็กๆเตรียมหน่วยที่ เก้า นะคะ บ้านของฉันหน้าที่ สิบสี่ ถึงหน้าที่ สิบหก เล่มที่ สอง ของเราไว้เลยนะลูก เด็กๆอนุบาลสองพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เตรียมดินสอเตรียมยางลบกันเข้ามาให้พร้อมนะลูกนะ วันนี้คุณครูกวางจะมาแจกดาวรัวๆเลย สำหรับใครนะคะที่เข้ามาวันนี้คุณครูเช็คชื่อแล้วก็เดี๋ยว ในวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ วันเสาร์ของเรา จะมีประกาศรายชื่อของเด็กๆที่ได้รับเกียรติบัตรด้วย เด็กๆคนไหนอยากได้รับใบเกียรติบัตรนะคะ เป็นเด็กเข้าเรียนครบ ส่งงานครบ เรามาสนุกไปพร้อมๆกัน แล้วก็มาทำใบงานไปพร้อมๆกันเลย เด็กๆเตรียมใบงานครบกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มหน้าที่ สิบสี่ กันเลยค่ะ สำหรับหน้าที่ สิบสี่ ของเรานะคะ เด็กๆ ง่ายมากๆเลย หน้านี้ให้เด็กๆดูพระดูภาพนะลูกนะ ไม่ใช่ดูภาพ ดูภาพนะคะ พร้อมกับสนทนากับเพื่อน ถึงอันตรายที่อาจเกิดขึ้นนะลูกนะ แต่ว่าถ้าไม่ได้อยู่โรงเรียนนะคะ เด็กๆก็จะมาสนทนากับคุณครูแบบออนไลน์กันไปนี่แหละเนาะ ดูภาพพร้อมกับสนทนาถึงอันตรายที่อาจเกิดขึ้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นให้เด็กๆขีดกากบาททับภาพ B ที่แตกต่างจากภาพ A นะคะ จำนวน ห้า จุด เด็กๆพร้อมหรือยังคะ อ่า ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาช่วยกันหาว่าระหว่างภาพ A กับภาพ B มีจุดไหนที่แตกต่างกัน ห้า จุดบ้างเอ่ย เรามาค่อยๆดูกันไปนะคะ ทีละมุมทีละจุดนะลูกนะ เห็นไหมคะหน้าต่าง ภาพแรกหน้าต่างนะลูกนะ เขาบอกว่า ให้เด็กๆขีดกากบาททับภาพที่อยู่ข้อ บี นะลูกนะ มองเห็นแล้วเดี๋ยวขีดทับไปพร้อมๆคุณครูเลย เนื่องจากว่าเห็นไหมหน้าต่างข้างบนเป็นสีขาวหมดนะคะ แล้วก็มีช่องหนึ่งช่องข้างล่างนะคะ ที่มีสามช่อง แล้วก็อีกหนึ่งช่องเป็นสีน้ำตาลนั่นเองนะคะ ภาพที่สอง เด็กๆมองเห็นไหม ภาพคุณแม่นะคะ คุณแม่ทำไมหันหน้าไปคนละทิศละทางอย่างนั้น ทางหนึ่งก็จะดูหน้าต่าง ภาพข้างบนก็จะดูลูกกำลังเล่นเรืออยู่ เพราะฉะนั้นคุณแม่หันหน้าไปคนละทาง กากบาททับหน้าคุณแม่ไว้เลยลูก ภาพคุณครูอาจจะไม่ค่อยชัดนะคะ ขอโทษด้วยนะลูก โอเค มาต่อกันที่ภาพที่สาม เด็กๆเห็นปลาไหมลูก ปลาที่อยู่ในสระน้ำเนี่ยเห็นไหม ตรงนี้ไม่มีปลา ข้างบนมีปลาสามตัวใช่ไหมคะ แต่ข้างล่างปลามีแค่สองตัวเอง ภาพต่อไปรูปบ้านฝั่งขวามือเห็นไหม ใกล้ๆมือคุณครู เด็กๆก็จะเห็น หน้าต่างของบ้านใช่ไหมหายไปหนึ่งอันนะคะ ขีดกากบาททับลงไปเลย โอเคค่ะ แล้วก็มาต่อกันที่ข้อสุดท้ายภาพสุดท้ายนะคะ เด็กผู้ชายคนนี้เขายืนอยู่ชั้นสอง ใจหนึ่งก็จะจับเครื่องบินหรือเปล่า แล้วก็อีกข้างภาพข้างล่างกลายเป็นรถยนต์ได้ยังไง เพราะฉะนั้นไม่เหมือนกันนะลูก ขีดกากบาททับลงไปเลย เออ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  เห็นไหมคะง่ายมากๆเลยหน่วยที่เก้า เรื่องบ้านของฉันเห็นไหม เผลอแป๊บเดียวเสร็จไปแล้วหนึ่งหน้านะคะ ต่อไปเด็กๆมาต่อกันที่หน้าที่สิบห้าของเราเลย สำหรับหน้านี้นะคะเขาบอกว่า เด็กๆช่วยหนูมาลีหาภาพนะลูกนะ สิ่งของที่ใช้ทำความสะอาดบ้านนะคะ ที่หายไปโดยขีดกากบาททับภาพที่นำมาเติมในช่องว่างให้ช่องว่างให้มีความสัมพันธ์กันนั่นเอง เด็กๆน่าจะ เคย ทำมาแล้วนะคะ แต่ว่าสัปดาห์ก่อนนะที่เราทำเราจะทำเป็นรูป ชุดนักเรียนใช่ไหมลูกเครื่องแต่งกายเวลาที่เรามาโรงเรียน แต่ว่าหน้านี้จะเป็นการดูแลรักษาบ้านนะคะ อุปกรณ์ก็จะเป็น เครื่องใช้ที่อยู่ภายในบ้านนั่นเองลูก บางอย่างที่โรงเรียนเราก็มีใช่ไหมคะ เด็กๆเห็นภาพแล้วใช่ไหม มาดูกันที่ข้อที่หนึ่งกันเลย ข้อแรกนะคะ เขาบอกว่ามีถังน้ำ มีถังน้ำแล้วมีอะไรบ้างลูก มีแปรง มีผ้านะคะ ถังน้ำแปรงผ้านะคะ ถังน้ำแปรงผ้านะลูกนะ แล้วก็มีถังน้ำ มีแปรง มีผ้า ถังน้ำ แปรง ผ้า เมื่อเด็กๆฝึกท่องไปอย่างนี้ เด็กๆจะจำได้เลยว่าข้อต่อไปที่อยู่ ข้างหน้าถัง อ่ะ ข้างหน้าแปรงก็คือถังน้ำนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็ตอบได้เลยว่า ข้อแรกคือขอไข่ใช่ไหมคะ กากบาททับลงไปเลยลูก มาต่อกันที่ข้อที่สองเลยนะคะ สำหรับข้อที่สองเขาบอกว่า มีไม้ อ่ะ อันนี้ก็เป็นแปรงนะลูกนะ แปรง แล้วก็ข้อที่สองภาพนี้เป็นอะไร ผงซักฟอก คุณครูว่าน่าจะเป็นถุงผงซักฟอกนะลูกนะ แต่คุณครูจะขอเรียกสั้นๆว่าผงนะคะ หรือแฟบนั่นเองนะลูกนะ คุณครูขอเรียกแฟบแล้วกันนะลูกนะ แปรงแฟบผ้าขนหนูนะลูกนะ หรือว่าผ้าเช็ดตัวนั่นเอง แปรงแฟบผ้าเช็ดตัว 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 แล้วก็แปรงแฟบผ้าเช็ดตัวนั่นเอง ผ้าเช็ดตัวอยู่ไหนลูก กอขอหรือว่าคอควายคะ คอควายนั่นเอง เด็กๆขีดกากบาททับลงไปเลย เห็นไหมคะ ง่ายมากๆเลย เสร็จไปแล้วสองข้อนะลูกนะ มาต่อกันที่ข้อที่สามเลยค่ะ คุณครูจะขอเรียกอ่าง ไม้ขนไก่ ไม้ขนไก่ อ่างไม้ขนไก่ ไม้ถูพื้นนะลูกนะ ในข้อที่สาม อ่างไม้ขนไก่ไม้ถูพื้น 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 อ่างไม้ขนไก่นะลูกนะ ไม้ขนไก่อยู่ไหนเอ่ย ไม้ขนไก่อยู่ไหนคะ อยู่ข้อกอไก่นั่นเอง เมื่อเด็กๆเจอภาพไม้ขนไก่แล้วขีดกากบาททับลงไปเลย เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ สำหรับหน้าที่ สิบห้า ของเรานะลูกนะ หน้าที่ สิบห้า ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยแล้วนะลูกนะ อ่ามาต่อกันที่หน้าที่ สิบหก ของเรานะคะ บ้านของฉัน การดูแลรักษาบ้าน อ่ะเวลาอยู่โรงเรียนคุณเด็กๆเคยเล่นเกมกับคุณครูใช่ไหม คำว่า up แล้วก็ under นั่นเอง ทีนี้เราจะได้รู้คำแปลกันแล้ว ทำไมเวลา up เด็กๆถึงยืนขึ้น แล้วทำไมคุณครูบอกว่า under เด็กๆถึงนั่งลง เนื่องจากว่าคำนี้ up up นะคะ up up แปลว่าขึ้นนั่นเอง คำที่สอง under นะคะ under ก็คือ U N D E R under แปลว่าข้างใต้หรือข้างล่างนั่นเองนะลูกนะ เรามาฝึกเขียนเติมคำให้เรียบร้อยให้ถูกต้องกันดีกว่านะลูกนะ คำแรกข้อที่หนึ่งตัวไหนหายไปลูกตัว U เติมตัว U ลงไปเลย โอเค up แปลว่าขึ้น ต่อไปคำที่สอง under นะคะ U N นี่เติมตัว U ลงไปเลย ตามด้วย D E ตัวสุดท้ายหายไปก็คือตัว R นั่นเอง U N D E R นะคะ up under นะคะ เด็กๆฝึกเขียนตัว U อีกรอบนะลูก เดี๋ยวคุณครูจะพาฝึกเขียนด้านข้างนะคะ อ่า ตัว U จะเริ่มทำเหมือนแอ่งกระทะหลุมลึกๆเนี่ย แบบนี้เลย แล้วก็จะมีหางลงมาด้านล่างนิดนึงแบบนี้นะคะ ตัว U นะลูกนะ โอเควันนี้ร่องรอยของเรานะคะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะ ทั้งหมด สามแผ่นนะลูกนะ เด็กๆอย่าลืมไปฝึกเขียนฝึกอ่านกันเยอะๆวันนี้ คุณครูกวางก็ลาไปก่อนนะลูกนะ เด็กๆตั้งใจทำร่องรอยนะคะวันนี้ คุณครูลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะเด็กๆ